ครับ
ไหนเมื่อกี้มิลานบอกว่าอะไรนะ
ดอก ทัดดอกไม้
พับดอกไม้ที่ไหน ดอกไม้อยู่ไหน
อยู่นั่นไง
โอ้นั่นเหรอ อู้มีดอกไม้สีอะไรอันนั้นอะ
Yellow
สี yellow
ทัดดอกไม้ไหมเดี๋ยวมาเลยเก็บให้นะ
อ๋อหมายถึงเอาทัดดอกไม้ตรงหูใช่ไหมใช่ไหมปะ
ทับดอกไม้ต้องตก
ไปสิไปสิไปสิมิลานจะไปเก็บใช่ไหม
ทับ ดอกไม้ ทับ
<laughs> เดี๋ยวมามีช่วยหยิบ
ไม้
เอาดอกสีเหลืองนี่ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงตรงนู้นน่ะตรงนั้นตรงนู้นน่ะปะ
เทียบสำหรับ
อันนี้มามีหยิบให้
ทับดอกไม้แล้วก็ทับ ไม
โอเค
้ อันนี้ทับดอกไม้
ไหนลูกจะทัดดอกไม้ให้มามีใช่ไหม
ใช่
นี่เอาใส่ตรงนี้เหรอ
อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
อย่างนี้ปะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ใช่
อ่ะให้ใส่แบบไหนใส่แบบไหน อ่ะลูกใส่ให้มามิ
โอ้ ว่า
<laughs> เอาใส่ตรงไหนใส่ตรงไหนใส่ตรงผมได้ไหมปักลงไปที่ผมได้ไหม อ่ะ
ปักลงไปที่ผมไม่ได้ อ่ะ
เออนี่เวลาทัดหูเขาใส่แบบนี้ลูกมามิสอนนี่นี่นี่ พอทัดแบบนี้นี่อย่างนี้เนี่ยเฮ้สวยยัง
สวยแล้ว
โอ้โห นี่มิลานทัดหูให้มามีด้วยนะเอาดอกไม้มาทัดหู มิลานจะทำภารกิจเป็นโจรสลัดเหรอ อุ้ย เอ้ย มิลานกล้าปีนหรือเปล่า ไหนมิลานปีนฮึบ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 ไหนปีนได้หรือเปล่า นี่ทำภารกิจมิลานปีนแล้วขึ้นมาแตะตรงนี้ให้ได้ ขึ้นมาแตะข้างบนนี้ให้ได้ อ่ะ หุยเล่หุย อ่ะเร็ว อ่ะฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำภารกิจสำเร็จ โอ้โหมิลานขึ้นเองเลย สุดยอด ฮึบ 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 ไหนดูสิ จะเจอมิลานอยู่ข้างบนนี้ไหม โอ้ โห โอ้โห ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
ตัวน้อยเล็บ
เย้ มิลานทำอะไร โอ้โห ตอนนี้มิลานกำลังเดิน ไต่เชือก เดินไต่เชือกครับ เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห เอ้าแล้วเราจะหาทางออกยังไงดี <laughs> มิลานเดินไต่เชือก โอ้ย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  เดินให้ถึงฝั่งนี้เลย ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ เย้ อ่ะ ค่อยๆเดินมาฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบตุ้ม โอ้โห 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 กล้าหาญมาก โอ้โห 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 ฮึบ ฮึบ ไหน ไปวางตรงไหน
เก่งมากโอเคครับ
โอ้ ดูน้ำพุ <laughs> มิลานจะไปไหนนะ มิลานกำลังจะเดินไปไหนนะ
เอาเร็วจ้า
จับจุ่ม
แค่ตรงนี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โห โอ้โห นี่คุณเป็นเบบีเหรอครับ คุณเลยคาน <laughs> ไปลงน้ำทะเลแล้วไปล้างตัว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ย นี่มันแมวน้ำอุ๋งอุ๋ง แมวน้ำมิลาน แมวน้ำมิลานมาแล้ว ว้าว อุ้ยมิลาน มันเป็นวงกลมเลยตรงเนี้ย <laughs> มิลานว่าในนี้มีสมบัติไหม เราขุดหาสมบัติเจอไหม <laughs> อันนี้เหมือนรอยล้อเลย ว้าย <laughs> โว้แซนเต็มเลยว้าย <laughs> แกล้งมามีเหรอ ว้าย มิลานวาดรูปเป็นอะไรดีวาดรูปได้ไหม นี่ เดี๋ยวมามีวาด วาดรูปเป็นแมว มิลานดูนะวาดรูปเป็นแมวเป็นวงกลม อย่างนี้ นี่แล้วก็มีหู เป็นบูลโดเซอร์แล้วเหรอ <laughs> โอ้โหป๊าป๊าลูกเป็นบูลโดเซอร์ โอ้โห ไถดินไปเลย โอ้มิลานขุดหาสมบัติเหรอ เจอไหมเจอสมบัติไหม ว้าย มิลานดูสิคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากเลย ว้าวตีลังกาตีลังกาตีลังกา โอ้โหโอ้โห วิ่งแข่งกับป๊าป๊าเหรอใครจะถึงก่อนกัน ใครถึงก่อนใครถึงก่อน ไปเลยว้าย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ โอ้ยมีแมงกะพรุนอันตรายนะเด็กๆเราต้องไม่ทัชมันนะต้องไม่โดนมันถูกไหม มิลานห้ามโดนเขานะลูก เพราะว่าเขามีพิษ แล้วอันนี้อะไรอันนี้เขาเรียกเพียงทะเล เพียงทะเล
มันโยนใส่ เกล็ดไปได้ไหม
อย่าเลยลูกเขาตายแล้วปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาไปสู่สุคติ ปะ
หมากับปลา เขาให้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวน้ำทะเลก็พัดให้ jellyfish เขาลงไป เหมือนเดิม ว้าว ว้ายว้ายมันเข้ามา ไปเราไปทางนู้นเราเดินไปทางนู้นตามป๊าป๊าไป มิลานว่านี้รูอะไร
เขาก็โยนมา
มันคือรูอะไรอ่ะ
เขาก็โยนมา
โอ้ มิลานมิลานตรงนู้นก็มีรูใหญ่ๆ
มีปูไหม
ไม่รู้อ่ะ นี่แต่อันนี้ลึกมากเลย ตรงเนี้ย รูลึกมากเลย แบบนี้ดูซิ มิลานว่ามันจะมีปูอยู่ในนี้ไหม เป็นปูลมตัวเล็กๆหรือเปล่า โอ้คือแรงมากมิลาน เว้ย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  โอ้โห วาย เราพร้อมบ๊ายบายทะเลยัง เราบ๊ายบายทะเลได้ยัง มิลานดูนี่นะโอ้ยเท้าหมามีหายไปไหนอะ เท้าหมามีหายไปไหนอะ มิลานช่วยหาหน่อยฮึบเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนทรายดูดช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห เก่งมากเลยออกจากทรายได้แล้ว โอ้ สบายไหมครับ โอ้โหทรายเต็มหัวเลยคุณชาย อ่ะนอนตรงนี้ได้ไหมกล้านอนตรงนี้ไหม กล้านอนตรงนี้ไหม นอนได้นอนตรงน้ำทะเลนอนตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอ้วันนี้คลื่นแรงมากเลยมิลาน ฮะ โอ้ มายังขึ้นมายัง ขึ้นมายัง ขึ้นยักษ์มาอีกแล้วขึ้นยักษ์มาอีกแล้ว มาแล้ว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 
เขาเตรียมคว้า
โย่ โอ้โห ปีนขึ้นได้ไหมปีนขึ้นได้ไหมโอ้โห ว้าย โอ้ยสไลด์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  ระวังเปลือกหอยนะครับ มิลานเราพร้อมขึ้นยังเราไปอาบน้ำในอ่างกันดีไหม เราไปอาบน้ำในอ่างกันดีไหม มิลานบอกเลยว่ามิลานขอไปเล่นทะเลก่อนนะ ได้เอาบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบาย โหนี่มันแซนแมน
แดงก็แม่แดงก็แม่ ค่ะ
ว้าว
แดงแดง
แซนแมน
ถ้าไม่แดง
นี่
นี่ล้างตรงนั้นด้วยได้ โอ้ล้างเองได้ด้วยมิลานบอกทุกคนหน่อยว่ามิลานจะไปเล่นน้ำสระแล้วนะ เร็วบอกทุกคนหน่อย
เอาไปเล่นน้ำซะ
มิลานเป็นปลาอะไรนะ
นะ
ว้ายปลาฉลามแลบลิ้นกินน้ำเหรอ โอ้โห ปลาดาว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  โอ้โห เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวmeeNookขอตัวไปเล่นน้ำกับมิลานก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย